สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อืม แจกฟรีเหมือนเดิมค่ะ เอ่อ ใคร ใครยังถามอยู่ พี่ขออนุญาตไม่ตอบนะ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกตลอดเลยว่าคำอธิบายใต้คลิปมี คุณไปอ่านคำอธิบายก่อนว่าคุณจะต้องไปแอดที่ไหน จะต้องทำยังไง พอคุณอ่านคำอธิบายไปแล้วให้คุณแอดไป เดี๋ยวระบบจะบอกคุณเองว่าคุณจะต้องทำยังไงนะคะ ไม่ใช่ว่าถามอย่างเดียว ซึ่งถ้าเราถามอย่างเดียวมันก็ได้แค่ถามไง เพราะว่าพี่ก็ไม่ตอบนะ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนการแจกเหมือนเดิมนะคะ แจกแบบแอดไลน์ วันนี้วันที่อะไร สิบห้า ใช่ไหม อ่า วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ สิบห้า ในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า dream D R E A M dream ที่แปลว่าฝันนะคะ เออ เนี่ย ถ้าใครยังเขียนไม่ถูกก็ด้านข้างมีนะคะ ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทัน สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป